สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผลงานสักขอบตานะคะ เป็นไซส์ใหญ่สุดนะ ไซส์ใหญ่สุดราคาเท่านี้นะคะ เท่านี้แถมให้สำหรับลูกค้าที่มาจาก TikTok นะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ ช่างเจี๊ยบจะบอกรายละเอียดให้อีกทีนะว่าจะสักแบบไหนดีนะ มีเส้นเล็กกับเส้นนะคะ เส้นใหญ่มีสองแบบแค่นั้นให้เลือกนะคะ ตอนสักลูกค้าเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
เนาะ มีตอนแรกลูกค้ากลัวมากเลยเนาะ
กลัวครับ
กลัวเลยอะ่ะ แล้วแบบจริงๆตัวเองสักเต็มตัวอยู่แล้ว แต่ว่ากลัวสักตาค่ะ แต่เรามียาชาทาให้ฟรีนะคะ ก่อนสักข้างละสามสิบนาทีนะคะ ลูกค้าติดตามมาจาก TikTok เห็นผลงานของช่างเจี๊ยบแล้วได้ไปสมใจเหมือนที่อยากได้ไหมคะ เนาะ
ได้
เหมือนเหมือนเหมือนในวิดีโอจากคลิปที่ TikTok เลยเนาะ ของตัวเองก็ได้แบบนั้นเนาะ
ครับผม
จ้ะ จะไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าเกิดว่าดูงานช่างเจี๊ยบแล้วมาหาช่างเจี๊ยบนะ ไม่ใช่ดูงานช่างเจี๊ยบแล้วเอางานช่างเจี๊ยบไปให้คนอื่นทำตามมันไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> คนละช่างเนาะ ยังไงขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามมาลูกค้าจาก TikTok จะได้ส่วนลดแล้วก็ได้แถมไซส์ด้วยนะคะ up size ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ลดราคา ถือว่าลดในตัวแถมในตัวเลยนะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะนะคะ ขอบคุณค่ะ